เส้นทางวัดซีซั่นสอง ตอน เส้นทางสายมูวาไรตี้ จังหวัดนครศรีธรรมราช ที่วัดเจดีย์นี่คือถิ่นของไอ้ไข่ เด็กวัดที่มาแรงที่สุดในยุคนี้ ขอแค่ไม่ใช่เรื่องผิดศีลธรรม ไอ้ไข่ก็พร้อมจะให้โชคเหล่าบรรดา เอฟ ซี สายมู ทั้งเรื่องการงาน สุขภาพ ค้าขาย เลขหน้า เลขท้าย เรียกว่าขอได้แบบวาไรตี้แทบไม่มีข้อแม้ ทุกวันนี้ไอ้ไข่จึงได้รับการอวยยศจากเหล่า เอฟ ซี ให้เป็นหนึ่งในสุดยอดของดีเมืองนคร แต่มาถึงนครก็ต้องแวะไปกราบหลวงพ่อปากแดง แล้วอย่าลืมแวะชมความสวยงามของวัดสีชมพูหรือวัดยางใหญ่ หรือถ้าอยากพักหายใจ จังหวัดนี้ก็มีคาเฟ่ชิลๆให้เลือกมากมาย และที่พลาดไม่ได้ คือถนนเลียบชายหาดเขาพลายดำ ที่ว่ากันว่าสวยที่สุดแห่งหนึ่งของเมืองไทย แต่ก่อนจะจากอยากให้นั่งเรือชมอเมซอนแห่งเมืองนครที่ปากพูน เป็นอันจบบริบูรณ์สำหรับทริปล่องเมืองคอน